เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอฉันโชคดี
รักจริงหรือเปล่าคะ
ได้ตกหลุม
คบกันมากี่ปีแล้วคะ
ได้มีเธอ
รักน้องนะครับ
เคียงข้างกัน
คอจะแตกแล้วครับ
คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอคือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกอย่างเพียงเพื่อเธอและฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำ ทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow.
One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000
ผมจะขอถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับเป็นตัวแทนทุกท่านได้กล่าวอวยพรขอให้ชีวิตทั้งคู่นะครับชีวิตสมรสนับแต่ปีนี้มีแต่ความสุขมีแต่ความสดชื่นสมหวังขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในการสร้างครอบครัวใหม่ขอให้ชีวิตต่อไปนี้มีแต่ความสุขความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ตั้งใจไว้และขอให้ทั้งคู่รักกันตลอดไปมีความรักเหมือนกับในวันวาเลนไทน์ทุกๆวันขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ในนามของญาติทางเจ้าสาวซึ่งมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันวันนี้ก็ได้กันมาด้วยกันหลายท่านขออวยพรให้คู่บ่าวสาวน้องก๊อฟและน้องแตงกวาได้อยู่คู่กันตลอดไปและ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและอยู่ครองรักจนเฒ่าจนแก่นะครับนั้นก็ขอบพระคุณแก่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ประทับใจ ตั้งแต่มาก็นานแล้ว2 ปีกว่าแต่ว่าได้มีเทคนิคเข้ามาด้วยกัน ก็แต่ละผลงานแต่ละอย่าง
ตอนที่เจอเจ้าบ่าวครั้งแรกยังงงอยู่เลยค่ะว่าแบบผู้ชายคนนี้เข้ามาคุยกับหนูตั้งนานแต่ไม่เคยขอไลน์ขอเบอร์เลยอะแล้วอยู่ๆก็ add เฟซมาแล้วก็มาคุยค่ะประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เป็นแฟนกันนะคะพี่ก๊อฟ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ค่ะยัง take care ดูแลหนูเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็นิสัยใจคอ
ค่ะ
รักพ่อรักแม่
Closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find Time has
ในการใช้ชีวิตคู่ฝากพี่ป๊อปดูแลด้วยนะคะ เพื่อนหนูน่ารักมากๆขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านนายอำเภอหัวหินค่ะ คุณท่านคุณสาวผมอะไรสิงห์ค่ะ ท่านนายกหญิงกาชาดอำเภอหัวหินค่ะ ต้องขอขอบคุณตั้งแต่พิธีเช้านะคะ ที่ท่านเสียสละเวลามานะคะ ขอขอบคุณเป้พี่ปายนะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักในงานนี้นะคะ ขอขอบคุณแขกญาติๆจากทางสุราษฎร์นะคะ ที่เดินทางมานะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ทำงานพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เสียสละมาวันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป
ก็ถึงเวลาสุดท้ายก็คือ after party ขอบคุณเกียรติผู้มีแขกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทีม support ของผมนะครับ นั่งอยู่นี้เป้ปายครับสำหรับเหล้าเครื่องดื่มมิกเซอร์ทุกอย่างที่น้องผมจัดการให้น้องสุดที่รักของผม photo booth น้องปายไอเดียสุดเจ๋งของชำร่วยที่ผมคิดไม่ได้แต่น้องผมคิดได้โคตรเก่งโคตรเท่วันนี้นะครับ สุดท้ายแล้ว ยกความสนุกให้ดีเจจากทองสุขน้องฤทธิ์ครับ
สาวๆเชิญนะคะ สาวๆเชิญค่ะ หน้าเวทีเลยค่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าวตัว secret ทั้งนั้นเลยนะครับ
มาเลยค่ะ
มาเดินดูได้ เพื่อนเจ้าสาวนั่งอยู่ได้ไงเนี่ย
ไม่นั่งแล้วนะคะ ไม่นั่งแล้วนะคะ กับข้าวหมดลุกเลยค่ะ
Let's out to body motherfucker ช่วงนี้เรามาสนุกกันหน่อย Here we go 3 2 1 everybody fucking do it. วันช่วงนี้สวัสดีผู้มีเกียรติทุกคนด้วยนะครับ เรามายินดีกับความรักในค่ำคืนนี้กันหน่อยชนแก้วกันหน่อยทุกคนมา ขอให้ท่านดื่มด่ำและชนแก้วกับความสุขในค่ำคืนนี้กันหน่อยนะครับผมอ่ะ Here we go.